สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับศักราชใหม่ 2567 นะคะ เราเจอกันศุกร์แรกของปีกับคุณเล่าเราขยายค่ะ ปีนี้ยังคงคุยกันเวลาเดิมนะคะ ทุกวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ ครึ่งชั่วโมงเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวทางสังคมของภาคพลเมือง เรื่องเล่าที่แฟงจะขยายวันนี้จะว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับอาหารท้องถิ่นนะคะ คุยกันบนโจทย์ข้าวใหม่ปลามันค่ะ เพราะว่าฤดูกาลนี้ถือว่าเรายังอยู่ในช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ เกษตรกรหลาย ๆ พื้นที่พอไปเก็บเกี่ยวแล้วไปเจอภาพของผลผลิตก็ต้องใช้คำว่าปรับตัวอยู่ค่ะสำหรับเกษตรกรท่ามกลางสถานการณ์โลกรวน โลกที่แปรปรวนอยู่ตอนนี้นะคะแต่ก่อนอื่นต้อนรับสัปดาห์แรกก่อนจะไปเจาะลึกกันเรื่องของข้าวใหม่ อยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพนี้ เรียกว่าทิ้งทวนช่วงหยุดยาวปีใหม่ และชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวเพราะวันนี้วันศุกร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อีกแล้วนะคะ ยังคงท่องเที่ยวกันได้อยู่ค่ะ ภาพนี้ปักหมุดรายงานจากพื้นที่ภาคอีสานโดยคุณเปียกพลวัฒน์ดวงเข็ม รายงานภาพนี้เข้ามามองไกลๆดูเผินๆเอาแบบแวบแรกคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่านี่ช้างตัวจริงใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ใช่ เป็นช้างประดิษฐ์ของชุมชน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวค่ะ
ตัวใหญ่ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยช่างเหล็กที่มีอยู่ในชุมชน พร้อมภาพกราฟฟิตี้ศิลปะร่วมสมัย จากกลุ่มศิลปินเลยตามเลย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาสถานที่ถ่ายภาพเช็คอิน ภายใต้กิจกรรมสีสันบ้านโพนค่าย การออกแบบจัดการท่องเที่ยวชุมชน จากมรดกทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อต่อยอดสู่การสร้างรายได้ของชาวบ้านโพนค่าย ตำบลนาอ้อ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีช่างเหล็กเป็นจำนวนมาก ก็คือช่างทำงานเกี่ยวกับช่างเชื่อมช่างอะไรพวกนี้ทำโครงหลังคาทำบ้านทำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเหล็ก ก็เลยคิดว่า เน้นประติมากรรมเหล็ก นะฮะเป็นตัวดึงดูดเขาเรียกว่าเป็นตัวแลนด์มาร์คที่นี่โดยใช้เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น มีโบราณสถานที่สำคัญนะครับ ที่มีอายุราว 500 ปี ก็คือวัดห้วยห่าวเป็นวัดที่สร้างโดยพระโพธิสารราชแห่งหลวงพระบาง มีการบูรณะโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งระหว่างที่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ยมาบูรณะเนี่ยก็ไปสร้างเจดีย์สีสองรักด้วย แล้วต่อมาก็มีพระมหากษัตริย์ล้านช้างอีกพระองค์หนึ่งก็มาบูรณะอีก นั่นแสดงว่าวัดเนี่ยมันมีความสำคัญของล้านช้าง ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ ถ้างั้นเอาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวของการสร้างวัด เรื่องราวของการสงครามมานำเสนอ นะฮะเราก็ได้ประติมากรรมช้างนะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสัตว์พาหนะที่สำคัญในการก่อสร้างใช่ไหมครับนะฮะเรื่องของม้ามีประติมากรรมเป็นงานที่เกิดจากวัสดุเหลือใช้เช่นสังกะสี ใช่ไหมครับถัง น้ำมันอะไรพวกนี้ แล้วก็ใช้สังกะสีไปทำเป็นกราฟฟิตี้เป็นงานร่วมสมัยที่เราศิลปินสร้างสรรค์ร่วมกับช่างชาวบ้านเน้นการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในที่เขามีมาช่วยมาทำ
โดยกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนสีสันบ้านโพนค่าย เกิดจากความต้องการของคนในชุมชน โดยใช้งบประมาณจากการระดมทุนของบุคคลทั่วไป ที่อยากเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น
การท่องเที่ยวเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นมีรายได้เข้าสู่หมู่บ้านสู่อำเภอต่างๆพวกนี้แต่รายได้ไม่ได้ อยู่กับคนในท้องที่ นะฮะอาจจะเป็นนักประกอบการที่เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจแต่ ไม่ลงสู่ชุมชนเท่าที่ควรจะได้ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดรายได้จากโครงการนี้ ก็จะเป็นตั้งกองทุน เราก็ตั้งชื่อมันว่ากองทุน เพื่อพัฒนาท้องถิ่นไม่ได้วัดความสำเร็จที่ตรงนี้นะครับแต่เป็นการเริ่ม ที่จะเดินต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดร่วมกันว่าเราจะเดินต่อไปได้ยังไงโดยกิจกรรมอะไรโดยวิธีการอย่างไร ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้ผลประโยชน์ที่สุด
พลวัฒน์ดวงเข็ม นักข่าวพลเมือง รายงาน
จะเห็นว่าหลาย ๆ ชุมชนมีของดีอยู่เยอะเลยค่ะ แต่ว่าการจะดันให้ของดีสร้างรายได้แล้วเกิดเศรษฐกิจสำหรับคนในพื้นที่จริง ๆจำเป็นต้องอาศัยหลายอย่าง เดี๋ยววันนี้ชวนขยายกันนะคะ แต่ว่าหมุดต่อมายังอยู่ที่เมืองเลยค่ะคุณผู้ชม รายงานภาพนี้โดยคุณสถาพรชูสกุลหมื่นสวัสดิ์นักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดเลยนะคะ ช่วงนี้ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ หลายพื้นที่เจอปัญหาขาดแคลนแรงงานในไร่นา ก็เลยมีการร่วมมือกันกับมณฑลทหารบกที่ 28 ทหารพันดีค่ายศรีสองรักนะคะ รวมพลังกันหลายฝ่ายเลยค่ะ ลงแขกเกี่ยวข้าวนวดข้าว แล้วขนข้าวขึ้นยุ้งฉาง เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่บ้านเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ เรียกว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่เป็นผลผลิตจากนาข้าวจำนวน 5 ไร่ของคุณพ่อประมวลค่ะ เกษตรกรที่บ้านเขาแก้ว ปีนี้พ่อประมวลเอิ้นว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เลยต้องมีคนมาช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะว่าผืนนาแบบที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่นาอินทรีย์นะคะ แล้วเขาเกี่ยวด้วยมือ ก็เลยต้องมีขั้นตอนการเกี่ยวการตากกองข้าว นวดสีขนขึ้นยุ้งฉาง ถ้ามีแรงงานมากก็จะช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้นค่ะปีนี้พ่อประมวลบอกว่าได้ข้าวน้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย แต่ก็น่าจะพอเก็บไว้บริโภคในครัวเรือนตลอดทั้งปีค่ะ
ปีนี้เฮ็ดจักไร
5 ไร่เนี่ยประมาณ 5 ไร่น่ะนะครับ
หาไร พี่กายได้จักสอบ
ปีกายนี้ได้80อยู่ปีกาย
โอ้80ปาด80มัน ไร่หนึ่งมันได้600-700 กิโลเนี่ยนั่น
ครับ
ครับ คันพี่น้องเขานี่ มีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานนี่ขนเขาขึ้นเล่าสินะครับ
ครับ
โทรหาได้ นะครับบอกกันได้
โอ้ดีครับดีดี
นะครับเดี๋ยวสิมาซอยกันนะครับเพราะว่า มันเป็นการซอยเหลือกันเด้เห็นไหมครับ
ครับ
แรงงานมันเป็น ทุกมื้อนี้แรงงานมันหน่อยเนาะในบ้านเฮา
ครับ
ผลผลิตการเกษตรได้น้อยมันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากอากาศนะคะที่ตอนนี้ค่อนข้างจะแปรปรวนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตรค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ในเรื่องด้านอาหารนะคะสำหรับหมุดต่อไปรายงานหมุดนี้จากคุณอาอิชะแก้วนพรัตน์ค่ะจากบ้านห้วยหูดตำบลแสนตออำเภอน้ำปาดที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เล่าถึงภาพของเทศกาลอาหารพื้นบ้านซึ่งงานนี้เขาใช้ชื่องานว่าอาหารพื้นบ้านวิถีไทยห้วยหูดครั้งที่ 3 ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Eat แซบเซลสารในพื้นที่ปฏิบัติการยังฟู้ด 2023 จาก 6 พื้นที่ทั่วประเทศไทยจุดนี้เป็นหนึ่งใน 6 พื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับชาอาอิชาแก้วนพรัตน์นะคะ ก็วันนี้เดินทางมาจากพังงามาที่นี่เลยค่ะ มาที่ บ้านห้วยหูดตำบลแสนตออำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้ชามี mission ค่ะ แล้วก็มีเทศกาลดีๆ อิ่มท้องสนุกแล้วก็อิ่มใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในงานเลยนะคะ ครบแล้วไปบีทละเอามาเลย พี่บีทค่ะอยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องจัดเทศกาลอาหารนี้ แล้วก็อาหารที่อยู่ในพาข้าวเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันมีความหมายมันมีนัยยะยังไง บ้างคะ
กับข้าวแต่ละอย่างนะจ๊ะ มันเป็นกับข้าวที่มีแค่ในช่วงฤดูกาลจ้าอย่างเช่นดอกกระเจียวนี่จ้ะแค่อยู่แค่นับช่วงหน้าฝนค่ะ แล้วก็ ขนมดอกดินนี่จ้ะจะมีแค่ช่วงหน้าฝนจ้ะจะหายากจ้ะ
นั้นเดี๋ยวเราไปดูซุ้มพี่บีทกันนะคะว่าหน้าตาของขนมดอกดินเป็นยังไง แล้วก็ยำดอกกระเจียวที่พี่เขานำเสนอเนี่ยมันเป็นยังไง
จ้าไปเลยจ้า
ไปค่ะ
คุณผู้ชมคะหลากหลายพื้นที่มีความหลากหลายของพืชพันธุ์หนึ่งในตัวชี้วัดก็คือเรื่องของข้าวค่ะบนโต๊ะที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นี่เป็นหนึ่งในเครื่องชี้วัดความหลากหลายมีข้าวหลากหลายชนิดเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าข้าวทั้งหมดนี้ปลูกในพื้นที่ที่แตกต่างกันเหมาะสมกับดินน้ำที่แตกต่างกันมีพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นที่แตกต่างภูมิศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินของพัทลุงนะคะ เป็นสินค้า GI ข้าวสังหยดจากพัทลุง เมล็ดของเขาก็จะมีสีแบบ2สีคุณผู้ชมก็คือมีสีแดงๆด้วย แล้วก็มีปนสีขาวด้วยนี่ข้าวสังหยดนะคะ ส่วนอีกอันนึงสีขาวเหมือนกันไม่ใช่กข5อย่างที่คุณผู้ชมเคยทานมันไม่ได้มีพันธุ์เดียวในโลกนะคะคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ อย่างอันเนี้ยข้าวผกาอำปึลค่ะ จากสุรินทร์นะคะ สุรินทร์ถิ่นช้างเขามีผกาอำปึลอีกอันนึงด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ที่เขาอัดสูญญากาศมาแล้ว อันนี้ข้าวหางจากลุ่มน้ำมูลภาคอีสานค่ะ ทั้งหมดเป็นเครื่องชี้วัดความหลากหลาย และความมั่นคงทางอาหารผ่านสายพันธุ์ข้าวท้องถิ่น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ถูกนำไปจำหน่ายจัดแสดงหุงให้ชิม ในงานเทศกาลข้าวใหม่ 2567 ที่ผ่านมา ข้าวอาหารแห่งรัก รักที่มีสบฤษีกันลันด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือรักษาธรรมชาติเนี่ยค่ะคุณผู้ชม งานเนี่ยจัดขึ้นช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและปีนี้มีหลายท่านโดยเฉพาะคนเมืองสนใจความหลากหลายของพืชพันธุ์ค่ะ
ข้าวอันกข ข้าวขาวเฮาค่ะข้าวเหนียวเฮา เพิ่นว่าข้าวใหม่ปลามันหน้าหนาวข้าวแล้วก็คือ จี่ข้าวแล้วปิ้งปู จ้ำ มันเป็นประเพณีบ้านเฮาค่ะ
ทั้งข้าวจี่ ขนมครก ขนมจีน และยังมีอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู นี่คือส่วนหนึ่งของผลผลิตจากเครือข่ายเกษตรกรทั่วประเทศ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนและจำหน่ายในงาน เทศกาลข้าวใหม่ 2567 ข้าวอาหารแห่งรัก ณ มูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืน ประเทศไทย จังหวัดนนทบุรีค่ะ
แค่ขนมครกค่ะ ขนมครกจากข้าวไร่พันดอกขามอร่อยมาก จากธรรมชาติเลย ทุกอย่างปลอดสารพิษ
บางอย่างเป็นนิ่ม บางอย่างเป็นแข็ง แต่ก็จะ ไม่เหมือนกันหมด แล้วบางอันกินแล้วจะแบบหวานๆอะไรเงี้ย
มางานนี้สิมีปลาปีกไก่นะคะปลาปีกไก่แห้งแล้วก็ทอด แล้วก็สิมีปลา อันนี้เป็นปลาแม่น้ำมูลค่ะปลาแม่น้ำมูลสิแม่นคนแม่น้ำมูลสิเอิ้นปลาแม่ปลาปากพฤศจิกาธันวามกรานี่ปลาน้ำมูลสิแซ่บค่ะ
ข้าวก็ใหม่ ปลาก็มัน ไม่เพียงแค่ได้ชิมข้าวสายพันธุ์พื้นบ้านทั่วไทย งานครั้งนี้ยังมีอบรมเชิงปฏิบัติการแปรรูปข้าวเป็นสินค้าที่หลากหลาย มีเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนถึงการปรับตัวของเกษตรกร ภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ตลอดจนมีเมนูปลาจากลุ่มน้ำมูล ซึ่งมีรสชาติเฉพาะถิ่นมาจำหน่าย และสร้างบทสนทนาถึงความมั่นคงทางอาหาร และสถานการณ์ในพื้นที่ หลังเผชิญน้ำท่วมใหญ่ในปี 2565 ที่ผ่านมา
สิ่งที่เกษตรกรชาวนาไทยเจอที่สุดก็คือฝนทิ้งช่วง แล้วก็ข้าวก็ยืนต้นตายกระทบแล้ง กับอันที่สองก็คือฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันยาวนาน แสงไม่พอที่จะให้ต้นข้าวอะค่ะ สามารถสังเคราะห์แสงแล้วก็จะทำให้ผลผลิตต่ำ กับอันที่สามก็คือพอตกหนักน้ำท่วมอีกก็สร้างความเสียหายให้กับชาวนาอีก ซึ่งมันเป็นวิกฤตจริงๆค่ะว่า ชาวนาต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติแล้วยังต้องต่อสู้กับราคาข้าว
คิดว่า เบิ่งว่า ถ้ามันแล้งเฮา ก็มาเฮ็ดหน้านี้ซึ่งหน้านี้มันกำลังมีน้ำแต่ว่ามันมีวิธีการสับเปลี่ยนพันธุ์ข้าว ในการปลูก วิธีแก้ปัญหาของแม่ศรีก็คิดว่าตัวนี้ก็สิเป็นเบื้องต้นแต่ว่าถ้าต่อไปมันแล้งคักๆก็คิดว่าสิต้องหาพันธุ์ข้าวที่มันทนแล้ง หรือว่ามันทนกับอากาศร้อนจั่งซี้นะคะเพราะว่าซุมื้อนี้อากาศมันบ่อยู่คือเก่า อากาศมันเปลี่ยนค่ะ
ไปลองชิมกันดูได้นะคะ ของตัวรสชาติแล้วนะคะ จะมีเรื่องของวิถีวัฒนธรรม เรื่องของ เรียกว่าทรัพยากรทาง
อยากชิมต้องได้ชิมค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะล้างเรียบร้อยแล้วกินข้าวจี่เนี่ยไม่ไม้เสียบก็ต้องใช้มือค่ะวันนี้มีข้าวจี่รับประทานเหมือนกันในสตูดิโอของเรานะคะแต่อย่างไรเมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในรายงานแล้วบอกว่าวันนี้กว่าจะได้อาหารแปรรูปเป็นข้าวจี่หรือว่าเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เกษตรกรปรับตัวเยอะค่ะดังนั้นในสายพานความมั่นคงเกษตรกรถึงถือว่าเป็นต้นทางอะไรคือข้อท้าทายอะไรคือโอกาสและจะไปต่อในมิติเศรษฐกิจท้องถิ่นที่คนในชุมชนจะได้ประโยชน์อย่างไรวันนี้คุยกันกับผู้ประกอบการร้านอาหารอีสานนะคะเชฟคำนางค่ะคุณณัฐพรคมจิตนะคะพี่คำนางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลายท่านเรียกเชฟแต่ว่าจริงๆที่มาที่ไปเริ่มต้นจากเป็นนักข่าวก่อน
ค่ะ
แล้วไปสู่งานด้านอาหารยังไงคะพี่คำนาง
ค่ะ จริงๆก็เป็น นักสื่อสารเนาะต้องใช้คำนี้ดีกว่าเราต้องการสื่อสารให้โลกได้รู้ว่าอีสานบ้านเรามีอะไรดีนะคะพี่นางก็เลยเขียนหนังสือนะที่เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมอีสานนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ลึกลงไปในส่วนที่ว่าเอาอาหารอีสานนั้นมาเป็นตัวนำพาให้โลกได้รู้ว่าอีสานบ้านเรามีอะไรดีค่ะ
โอ้
ทุกคนก็เลยเข้าใจว่าก็เลย
เรียกว่า <laughs> ค่ะ
เรียกพี่นางว่าเชฟคำนางค่ะว่าเป็นคนทำอาหารค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยพี่คำนางเอามาหลายอย่างเลยด้านหน้าเลยเพิ่งหุงสดๆร้อนๆก่อนเข้ารายการอันนี้อะไรคะพี่คำนาง
ค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวฮางไฟค่ะข้าวเหนียวฮางไฟข้าวฮางคือข้าวที่ได้จาก wisdom หรือภูมิปัญญาของคนอีสานในการเก็บกัก
ค่ะ โอ้
วิตามิน
ค่ะ
ดีนะคะในข้าว
ขออนุญาตยกโชว์กล้องนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นี่
ตัวนี้เป็นข้าวเหนียว
ค่ะ
นะคะเป็นข้าวเหนียวที่ได้จากภูมิปัญญาการหางข้าวคือเอาข้าวอ่อนๆนะคะมาคั่วด้วยไฟนะคะเพื่อลดความชื้นในเมล็ดข้าวแล้วก็เก็บไว้รับประทานทั้งปีตัวนี้เหมาะกับการเดินทางแช่น้ำ5นาทีเข้าไมโครเวฟ5นาทีหรือว่านึ่งก็ได้ก็จะได้ข้าวเหนียวอร่อยๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้ปั้นเป็นแบบ ติดมาก
ใช่เพราะมันร่วนเพราะว่ามันเป็นข้าวกล้องเป็นข้าวที่กระเทาะเปลือกค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอบชิมหลังกล้องแต่ว่าต้องบอกว่าไม่เหมือนข้าวเหนียวที่เราเห็นทั่วไปก็คือมันปั้นมาได้ปั้นกลมๆเลยอันนี้เขาจะมีความร่วนมากกว่า
ค่ะ ร่วนมากกว่าเพราะว่ากระเทาะเปลือก
อ๋อค่ะเหมาะกับการทานแบบไหนคะพี่คำนาง
จริงๆข้าวแบบนี้มันใช้ในการเดินทาง
ค่ะ
ค่ะ ใช้ในการเดินทางแล้วใช้ในการทำข้าวโหลงคือการทำข้าวต้มที่ใช้ข้าวเหนียวค่ะคือถ้าเอาข้าวสารข้าวเจ้าอะค่ะมาต้มเราจะเรียกว่าข้าวต้มเนาะแต่ว่าถ้าเอาข้าวเหนียวมาต้มเราจะเรียกว่าข้าวโหลง
ค่ะ
ข้าวโหลงเนี่ยก็เอาไว้
อืม
ทำกลุ่มที่เป็นข้าวเปียกลำไย
ค่ะ
ข้าวเปียกเผือกอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ให้ผู้ป่วยหรือว่าให้คนที่กลืนลำบากเพราะเป็นข้าวที่มีคุณสมบัติคือมีวิตามิน
อืม
B สูงมากๆเป็นข้าวที่ดีหอมนุ่มแล้วก็อร่อยที่สุด
มีรายละเอียดมันมีรายละเอียดมันไม่ใช่แค่ข้าวสายพันธุ์เดียวที่เราซื้อกันตามตลาดทั่วไป
นะคะ เยอะมากเยอะมากใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นวิธีการไม่ใช่สายพันธุ์
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่าอยู่ตรงนี้คือเยอะแยะมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากเลย
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วอีสานบ้านเราค่ะมีความหลากหลายแล้วก็รุ่มรวยเรื่องของพืชพันธุ์
อืม
มากๆอย่างตัวนี้ค่ะผกาอำปึลหรือข้าวดอกมะขามเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งสุรินทร์
ค่ะ อา
นะจะมีความนุ่มหอมแล้วก็หนึบมากๆนะคะ แล้วก็อย่างกลุ่มที่เป็นข้าวดอยพื้นที่ใดที่สูงมากๆค่ะก็จะเป็นกลุ่มบือพะโละ
ค่ะ
หรือกลุ่มข้าวดอยแบบนี้ค่ะก็เม็ดก็จะอ้วนๆกลมๆป้อมๆนะอันนี้คือทนแล้ง
อ๋อ
นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนข้าวที่ผ่านกรรมวิธีก็จะเป็นกลุ่มข้าวหางน้ำแล้วก็ข้าวหางไฟแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โฮมันมีทั้งข้าวแล้วจริงๆมีปลาด้วยเพราะว่าอย่างในงานที่ทีมงานเอามานี่เป็นปลาลุ่มน้ำมูล
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นปลาปีกไก่ค่ะ
ค่ะ
ปลาปีกไก่เนี่ยเป็นปลาในตระกูลปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนก็จะมีปลาเสียมปลานางปลาขาวปลาปีกไก่ปลาชะโอนตัวนี้เป็นปลาปีกไก่นะคะอันนี้ตากแดดเดียวแล้วก็ทอด
ค่ะ กล้องนี้เลยค่ะกล้อง3ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นี่ไม่ใช่สัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นลักษณะของเขาตัวเล็กๆแบบเนี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะตัวเต็มวัยค่ะเท่านี้เลยค่ะ
อาค่ะ พี่คำนางคะจริงๆช่วงนี้อยู่ในเทศกาลข้าวใหม่ ข้าวใหม่มันมีความสำคัญและมันสะท้อนอะไรให้เราซึ่งเป็นผู้บริโภคได้มองบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วถ้าฝั่งของอีสานนะคะ พื้นที่อีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะความชื้นในอากาศมีน้อยเราจะทำนากันฤดูเดียวส่วนใหญ่นะคะจะทำนาฤดูเดียวก็จะต้นฝนนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวในปลายฤดูฝนก็คือต้นหนาวนะช่วงธันวานะคะก็เป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองค่ะฤดูข้าวใหม่คือฤดูกาลแห่งการเฉลิมฉลองซึ่งฤดูนี้ค่ะความชื้นในอากาศมีน้อยพืชพันธุ์ทุกอย่างจะเก็บกักความชื้นไว้ปูปลาจะมันมากๆเลยเพราะว่าเขาต้องเก็บไขมันเอาไว้ให้ตัวเองอยู่รอดในฤดูแล้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเขาเรียกสิ่งนี้ว่ากันดารคือทรัพย์สิน ยิ่งร้อนยิ่งแล้งความเป็นอีสานยิ่งเข้มข้นพืชพันธุ์ต่างๆยิ่งเข้มข้นค่ะเป็นฤดูกาลแห่งการเฉลิมฉลองค่ะ
โอ้โฮ โอ้ ค่ะเป็นอีกมุมหนึ่งนะปกติเวลาเราได้ยินคำว่าอีสานแล้งซึ่งแล้งไม่แล้งเดี๋ยวก็คุยกันนะแต่ว่าโดยภาพรวมก็คือความแล้งหรือช่วงที่น้ำน้อย
ค่ะ
มันจะทำให้มันรีดเค้นความอร่อยในรสชาติอีสานได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้ของเหล่านี้ความอร่อยความเป็นอัตลักษณ์เหล่านี้ความหลากหลายอะค่ะ มันจะคืนกำไรหรือเป็นต้นทุนที่สร้างเงินสร้างเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้จริงๆยังไง
จริงๆพี่ดังว่ามันเป็นความพิเศษของพื้นที่มากเลยนะคะ เราโชคดีมากที่เราเกิดในพื้นที่อีสานที่มันมีความแห้งแล้งเพราะว่ามันมีความพิเศษเยอะมากแต่เราต้องหาให้เจอว่าความพิเศษของมันคืออะไรอย่างปีไหนที่ร้อนมากๆแล้งมากๆปีนั้นข้าวหอมมะลิจะหอมมาก นุ่มมากแล้วก็อร่อยมาก
เฮ้ยนี่ความรู้ใหม่
แม้ว่าพืชพันธุ์ในปีนั้นๆน่ะเราจะได้น้อยแต่ว่ามูลค่าของมันน่ะเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งคุณค่าและมูลค่าเนี่ยมันเกื้อกูลไปด้วยกัน
อืม
หน้าที่ของเราที่เป็นคนพื้นที่เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าความดีงามของมันคืออะไร
อืม
มันถึงจะสามารถนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจของพื้นที่ได้
ค่ะ
ปีไหนที่ข้าวมันหอมมากเราก็ต้องขายที่เป็น niche market คือคุณต้องการข้าวที่ดีที่สุดนะคะคุณต้องซื้อในปีที่แรงที่สุดคนจะจ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะมันสามารถจัดการต่อได้
ค่ะ จริงๆคนในพื้นที่ส่วนหนึ่งอาจจะพอเข้าใจแต่ว่าเข้าใจแล้วต่อยอดยังไงอันนี้ยาก
ค่ะใช่ค่ะจริงๆคือเข้าใจแล้วมันจะต้องหาวิธีการที่จะนำเสนอให้ได้ปัญหาของเกษตรกรของเราคือทำได้แต่ขายไม่เป็น
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะเปิดโอกาสให้เศรษฐกิจ เข้าไปถึงผู้คนที่เป็นแบบนี้ค่ะมันอาจจะต้องมีตัวกลางหรือมีใครที่พาทำ
ค่ะ
ซึ่งคนที่เข้าไปพาทำในพื้นที่ควรจะเป็นคนที่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ให้มากๆที่สุดด้วยค่ะ
โอ้โฮรับฟังแล้วก็สนับสนุนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้รูปแบบการที่จะไปต่อได้จริงๆวันนี้เราเห็นนโยบายระดับชาติเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่คำนางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆมันจะทำยังไงให้นโยบายระดับชาติไปเข้าใจก่อน แล้วค่อยมาคลอดทีหลัง
ค่ะพี่นางมองว่าคนพื้นที่ต้องนำเสนอก่อน
อา
คือ สมมุติว่า ส่วนกลางของชาติเนี่ยค่ะมีตาอยู่ดวงหนึ่งดวงใหญ่ๆเลยเขาไม่สามารถจะสแกนแล้วเห็นทุกสิ่งทุกอย่างหรอกหน้าที่ของพื้นที่ค่ะต้องทำให้ตัวเองมีแสงขึ้นมาก่อน
อืม
ทำให้โลกเขารู้ว่าพื้นที่ของเรามีอะไรดี
ค่ะ
คือต้องนำเสนอได้ด้วยตัวเองค่ะโดยคนพื้นที่อาจจะเริ่มต้นจากกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะในพื้นที่ที่เป็นระดับผู้นำอะไรเงี้ยต้องรู้ก่อนว่าพื้นที่เรามีอะไรดีแล้วก็นำเสนอสิ่งนั้นออกมา
อืม
ให้ส่วนกลางได้รับรู้ว่าอ๋อเรามีสิ่งนี้นะเราควรจะนำเสนอสิ่งนี้นะเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีกว่าไปกว่าเราอะค่ะ
ค่ะก่อนเข้ารายการพี่คำนางพูดคำหนึ่งซึ่งแวงสนใจมากคือการรู้และเข้าใจแต่ว่าไม่ใช่รักษาเอาไว้แบบเก๋ากึก
ค่ะ
ไม่ใช่ต้องอนุรักษ์ต้องอนุรักษ์อันนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราต้องเข้าใจรากเหง้าที่มาต้นทุนของเราก่อนว่าเรามีอะไร แล้วมันจะพัฒนาไปอย่างไรในโลกปัจจุบันในโลกที่ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเราจะบอกว่าเราจะอนุรักษ์สิ่งนี้พืชพันธุ์ตัวนี้ให้มันคงอยู่แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเราต้องรู้และทำความเข้าใจเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้ตัวเองอยู่ได้นะคะ wisdom แบบนี้ค่ะคนอีสานเนี่ยอยู่มาหลายร้อยหลายพันปีเพราะว่าเรามีภูมิปัญญาในการที่จะพัฒนาแล้วก็จัดการให้ตัวเองอยู่ได้ในโลกไม่ว่าจะเปลี่ยนไปแบบไหน
อืม ค่ะอย่างตอนนี้โลกค่อนข้างรวนหลายคนนิยามคำว่าโลกเดือด
ค่ะ
ตรงนี้จะปรับตัวยังไงดีคะ
จริงๆแล้วอ่ะอย่างเกษตรกรเองก็ต้องปรับตัวค่ะหลายอย่างค่ะจากอุตสาหกรรมการเกษตรที่มีผลต่อการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์นะอย่างเช่นอุตสาหกรรมการผลิตโคเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะจริงๆมันเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าผลิตโปรตีนในระบบ ห่วงโซ่อาหารใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าอย่างคนอีสานเองเนี่ยค่ะถ้าปีไหนที่มีความแล้งหรือไอ้นี่มากๆค่ะเรามองว่าเราจะไม่รับประทานโปรตีนจากสัตว์ใหญ่แบบนี้
ค่ะ อา
นะก็จะมีโปรตีนทางเลือกอีกอย่างเช่นกลุ่มจิ้งหรีดนะกลุ่ม 5G ค่ะ
ค่ะ
จีหลีดจีลอจีโปม
จีโปมคืออย่างคะ
G9 ค่ะคือกลุ่มแมลง
ค่ะ
นะคะกลุ่มจิ้งหรีดนะคะซึ่งตอนนี้ทางอีสานเองก็มีการพัฒนาการเลี้ยงจิ้งหรีด
อ๋อ
ไปสู่ระดับอุตสาหกรรมเอาไปทำเวย์โปรตีนไปทำ snack bar ซึ่ง
อืม
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะมีอายุ 45 วัน
ค่ะๆ
แตกต่างจากการเลี้ยงวัวที่ใช้เวลาประมาณ 3 ปีการปล่อย
อืมๆ
carbon footprint ก็น้อยกว่าเทียบมวลต่อมวลเนี่ยเป็นโปรตีนที่สะอาดแล้วก็รักโลก
ค่ะ
นี่คือการพัฒนา
หนูเทียบอย่างนี้แล้วกันว่าวันนี้โปรตีนในสายพานการผลิตอาหารส่วนใหญ่เป็นโปรตีนแบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ
ผลิตเยอะแล้วก็ใช้อาหารสัตว์เยอะซึ่งโอ้โฮคุยกันจะยาวนะว่าอาหารสัตว์มันทำลายโลกบ้างยังไงบ้างเพราะมันมีส่วนที่เอาข้าวโพดด้วย
ค่ะ
หลายอย่างเลยนะคะแต่ทีนี้มันมีโปรตีนแบบระดับที่มันทำในครัวเรือนได้หรือในท้องถิ่นได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างปูนี่เป็นไหมพี่ขีดกระปอมเป็นเปล่าคะ
<laughs> เหล่านี้อะไรก็ช่างที่มันลดการเดินทาง
ค่ะ
ลดการขนส่งอะไรก็ช่างที่มันลดกรรมวิธีอย่างข้าวกล้องอะไรพวกนี้ใช่หมดเลยอะไรก็ช่างที่ลดขั้นตอนแบบนี้ถือว่าลด
อ้อ
carbon footprint
อืม
ถือว่าทำลายโลกน้อยกว่าเพราะฉะนั้นอะไรก็ช่างที่เป็นของท้องถิ่นคนท้องถิ่น ต้องบริโภคของในท้องถิ่นแล้วก็ทำให้คนรู้ว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุด
อ้อ อืมค่ะ
ค่ะควรจะรณรงค์กันแบบนี้
มันจะไปเชื่อมโยงกับการออกนโยบายด้วยเพราะว่าตอนเนี้ยคนพูดกันเยอะให้รักโลก ลดภาวะโลกร้อนนโยบายจะมองเห็นตรงนี้คนท้องถิ่นต้องทำก่อน
ใช่ค่ะอย่างวันนี้ค่ะ เรา รณรงค์
ค่ะ
ให้รับประทานโปรตีนจิ้งหรีดซึ่งเป็นโปรตีนสะอาด
ค่ะ
แต่ถ้าคนในพื้นที่ไม่เข้าใจว่าโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ยมันต้องเลี้ยงยังไงมันต้องกินยังไงมันต้องไปยังไงเนี่ยนโยบายระดับชาติเข้าไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรักแล้วก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะพี่นางเน้นจุดนี้มากๆเลย
อ๋อๆ ค่ะ นาทีสุดท้ายเลยค่ะพี่นางอยากให้พี่นางฝากถึงนโยบายด้วยว่าเอ้ยเราควรมองที่จุดไหนเพื่อที่จะสามารถทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นโตได้โดยที่ไม่หลงลืมว่าวันนี้โลกไม่เหมือนเดิมละ
ค่ะพี่นางมองว่าเรา ต้องให้โอกาส กับผู้คนในทุกๆถิ่น คือไม่มีถิ่นไหนดีกว่าถิ่นไหน ทุกถิ่นมีความดีงามของตัวเองทั้งนั้นเราต้องให้โอกาสเหล่านี้ค่ะเข้าไปถึงผู้คนเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็คนท้องถิ่นเองค่ะต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ผลักดันความดีงามของท้องถิ่นให้โลกได้รู้อาจจะเริ่มต้นจากตัวเองเนาะจากครอบครัวจากชุมชนเล็กๆๆๆๆแล้วก็
ค่ะ
พอจัดการต้นทุนเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไปบอกส่วนกลางว่าบ้านเรามีสิ่งนี้นะ
อืม
ขอสนับสนุนเพื่อที่จะไปพัฒนาจุดนี้หน่อยเพื่อที่จะให้เราใช้ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารนะคะไปพัฒนาได้เต็มที่ค่ะ
ค่ะในจังหวะที่รัฐบาลก็พยายามเดินหน้าสนับสนุนเนี่ยไอกระบวนการมีส่วนร่วมตรงนี้สิ่งที่พี่นางอยากเห็นในการดันตรงนี้คืออะไร
พี่นางอยากเห็น ความที่ คนอยากเข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วเดินทางไปอีสานได้กินอาหารอีสานวัตถุดิบอีสานได้เดินทางไปใต้ไปกินอาหารใต้วัตถุดิบใต้ ไปเที่ยวแบบ ไปทุกๆถิ่นไปทุกๆที่มีความหลากหลายรุ่มรวยที่หลอมรวมแล้วมาเป็นประเทศไทยอะค่ะไม่อยากแบบเอ้ยมาประเทศไทยต้องกินต้มยำกุ้งอย่างเดียวไม่ใช่ต้มยำกุ้งไม่อร่อยนะแต่ว่าอันอื่นก็อร่อยนะอยากให้ไปทุกๆที่แล้วก็อยากให้สนับสนุนอาหารท้องถิ่นค่ะไปดูว่าตรงไหนมีอะไรดีสนับสนุนจุดนั้นค่ะ
เออยังมี ค่ะ ค่ะและสิ่งเหล่านี้จะทำให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นอย่างโจทย์ที่เราตั้งมันโตได้จริงๆวันนี้ขอบคุณเชฟคำนางนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาขยายประเด็นหลายเรื่องที่น่าสนใจกันต่อวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ